สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้คุณครูคณิตสอนคาโตะขอแนะนำตัวนะคะ เราจะมาสอนเรื่องวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือและพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูได้เลยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะทุกนักเรียนทุกคน วันนี้ก็เราพอเราเปิดหนังสือขึ้นมาเนาะ เราก็มาดูนะคะ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ คือคือบทบาทหน้าที่นะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ เราให้คำนิยามของคำว่าบ้านก่อนเนาะ บ้านก็คืออะไรคะ บ้านเป็นที่พักอาศัย ที่ที่สมาชิกในบ้านอาศัยอยู่นะคะ เรามีการนอนหลับพักผ่อน แล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆอยู่ภายในบ้านของเรานะคะ ซึ่งบ้านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ครอบครัวขนาดเล็ก อ่า นักเรียนมาดูซิคำว่าครอบครัวขนาดเล็กหมายถึงอะไร ครอบครัวขนาดเล็กก็คือครอบครัวที่มีพ่อนะคะ มีแม่ แล้วก็มีพี่มีน้อง อันนี้เรียกว่าครอบครัวขนาดเล็ก แต่ถ้าครอบครัวขนาดใหญ่ก็คือครอบครัวที่ประกอบไปด้วย มีพ่อละ มีแม่ละ มีพี่เรา มีน้องเรา มีตา มียาย มีลุง มีป้า มีน้า มีอา อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นร่วมกันทั้งหมดเรียกว่าครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปหลังจากที่เด็กๆดูแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมครอบครัวของเราบางคนก็อยู่ในครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ บางคนก็อยู่ในครอบครัวที่มีขนาดเล็กใช่ไหมคะเด็กๆ ทีเนี้ยเราก็จะรู้ว่าการอาศัยอยู่ร่วมกันน่ะ แต่ละคนก็จะต้องมีบทบาท มีหน้าที่นะคะ สมาชิกในบ้านแต่ละคนก็จะต้องมีบทบาทมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องรู้คือคำว่าบทบาท บทบาทหมายถึงอะไร บทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดเอาไว้แล้ว อ่า เรากำหนดไว้ว่าหน้าที่ของหนูคือกรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะคะ หน้าที่ของหนูคือตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือคำว่าบทบาทนะคะ มีบทบาทยังไงกับครอบครัวเอ่ย อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ มีอะไรที่แบบว่าที่เราถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะ ต่อไปหน้าที่ หน้าที่หมายถึงอะไร หน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ คือเราทำอะไรเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา อ่าทำด้วยความรับผิดชอบ เรามีหน้าที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่เราจะทำอะไรเอ่ย อ่า มาโรงเรียนแต่เช้า อาบน้ำแต่งตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหน้าที่ของเราเราก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำถ้าวันไหนเราไม่ทำแสดงว่าหน้าที่ของเรา เรารับผิดชอบหน้าที่เราไหม ก็ยังไม่ใช่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่าต่อไปสมาชิกในบ้านนะคะต้องทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเองมันจะทำให้บ้านน่าอยู่ทำให้บ้านมีความสุขสมาชิกในบ้านทุกคนมีความสุขถ้าเราไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองแล้วบ้านของเราก็อาจจะ ประสบความทุกข์ก็ได้นะคะอย่างเช่นเอ่อ ยังไงดีอะ ถ้าบ้านบ้านเราอะไม่รับผิดชอบหน้าที่อย่างเช่นแม่ไม่ทำกับข้าวใช่ไหม เราก็ต้องอดข้าวคุณพ่อกลับมาก็ต้องแบบทะเลาะกันโมโหกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะอย่างเช่นเด็กๆมีหน้าที่มาโรงเรียนแต่บังเอิญว่านักเรียนไม่อยากมา แล้วใครต้องรับผิดชอบตัวเรา ใช่ไหมก็ต้องเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นการรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็ทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติเรามาดูหน้าที่กันเถอะว่าใครมีหน้าที่อะไรกันบ้างเด็กๆพร้อมหรือยังอยากรู้ไหมว่าใครมีหน้าที่อะไรในบ้าน อ่าไปดูกันเลยจ้า อ่า ตัวอย่างอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างตารางตัวอย่างบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะเด็กๆอ่าสมาชิกในบ้านคนแรก ผู้ยิ่งใหญ่ในบ้าน <laughs> คุณครูเรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านเพราะว่าคุณพ่อของคุณครูเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบมากนะคะอ่าคุณพ่อนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า father นะคะ คุณพ่อ คุณพ่อมีหน้าที่อะไรคุณพ่อมีหน้าที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูสมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ ก็คือคุณพ่อจะอบรมสั่งสอนหนูคุณพ่อจะต้องเลี้ยงดูหนูคุณพ่อจะต้องทำงานหาเงินด้วยเห็นไหมข้อที่สอง ทำงานหารายได้ นะคะ อ่าต้องหาเงินมาดูแลครอบครัวต่อไปคุณพ่อมีหน้าที่ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ ซ่อมอะไรมันพังคุณพ่อก็ต้องซ่อมซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านให้เรียบร้อยไม่ให้ไฟช็อตไม่ให้เกิดอุบัติเหตุให้ทุกคนอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยค่ะเด็กๆต่อไปคุณพ่อมีหน้าที่ทำสวนตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้นะคะต่อไปคุณพ่อมีหน้าที่อะไรอีก ล้างรถยนต์อ่าอันนี้เป็นแค่คร่าวๆบางคน อ่า ต้องล้างมอเตอร์ไซค์บางคนก็ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะคุณพ่อก็มีหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในบ้านเช่นกันต่อไปคนที่สองคือใคร คุณแม่ค่ะลูกมอแอแม่ไม่เอกแม่แม่มีหน้าที่คล้ายๆกับคุณพ่อเนาะอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกดูแลทุกคนในบ้าน เหมือนกันกับคุณพ่อเลยต่อไปคุณแม่มีหน้าที่อะไรอีกหารายได้ นะคะหารายได้ก็คือออกไปทำงานบางคนที่มีเงินแล้วนะคะคุณแม่ก็ไม่ได้ออกไปทำงานหรือว่าคุณแม่ยังว่างงานอยู่บางคนก็คุณแม่ก็ออกไปทำงานนอกบ้านนะคะทั้งสองคนก็มีหน้าที่หารายได้เข้าครอบครัวเหมือนกันนะคะต่อไปหน้าที่ของคุณแม่ก็คือประกอบอาหารคำว่าประกอบอาหารก็คือหุงหาอาหารล้างจานหุงข้าวทำกับข้าวให้เด็กๆทานนั่นเองค่ะ ต่อไป มีหน้าที่อะไรอีกหน้าที่ของแม่ซ่อมแซมเสื้อผ้ากระดุมมันหลุดไปเม็ดนึงนะคุณแม่ต้องเย็บ นะคะคุณแม่ต้องเย็บคุณแม่ต้องซ่อมกับชายกระโปรงมันลุ่ยนะคุณแม่ต้องซ่อมนะคะไม่ว่าจะเป็นซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะต้องแบบเป็นคนดูแลว่า เป็นยังไงนะคะก็คือหน้าที่ของแม่เนี่ยจะเป็นหน้าที่ที่แบบว่า ค่อนข้างจะเยอะนะไม่ว่าจะทำงานนอกบ้านกลับมาแล้วก็จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะคะจนนักเรียนก็อ่าตามที่เห็นนั่นแหละต่อไปหน้าที่ลูกค่ะข้อที่สามหน้าที่ลูก ลูกมีพี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายนะคะหน้าที่ลูกมีอะไรลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครูค่ะ นะไม่ซุกซนไม่เกเร นะคะต่อไป ลูกมีหน้าที่ซักผ้าแล้วก็รีดเสื้อผ้า บางทีเราอาจจะต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ นะคะเป็นหน้าที่ของลูกกตัญญูหน้าที่ของลูกทุกคนนะคะอย่างคุณครูก็ซักผ้ารีดผ้ารีดชุดข้าราชการให้คุณพ่อคุณแม่เป็นประจำนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำที่บ้านต่อไปถูบ้านทิ้งขยะเนาะถูบ้านแล้วก็ทิ้งขยะอ่าเช็ดกระจกกรอกน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็จัดโต๊ะอาหาร เวลาที่เราจะทานอาหารเนี่ย บางคน เอ่อ ครูพูดถึงสมัยปัจจุบันเนาะ คือสมัยครูไม่มีเนาะสมัยคุณครูก็จะเป็นแบบว่า ทุกคนจะต้องทานมาทานข้าวพร้อมกันทุกคนทุกคนจะต้องมีการสนทนากันระหว่างทานข้าวอันนี้เป็นการสานสัมพันธ์ของครอบครัวก็จะต้องมีการจัดโต๊ะอาหารนะคะจัดโต๊ะกับข้าวว่ามีอะไรทานกันบ้างอันเนี้ยนะคะต่อไปหน้าที่ของลูกก็คือตัวเราอะ สำคัญ <laughs> ประเด็นเลย <laughs> พูดมาตั้งยาวนี่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราอ่ะ ก็คือเรามีหน้าที่อะไรคะลูกเด็กๆใช่มีหน้าที่ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อและแม่ นะคะต่อไป เรามีหน้าที่ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัวหยิบจับช้อนส้อมแก้วน้ำมารับประทานอาหารนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่ใช่นั่งให้คุณแม่เอามาประเคนให้นะคะเราไม่ใช่พระ เราไม่ใช่พระไม่ต้องประเคนนะคะเราก็ต้องพยายามทำด้วยตนเองนะคะต่อไปเวลาเรา เสร็จแล้วเราก็ต้องจัดเก็บของเล่นของใช้อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างนะคะให้เป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่หาง่ายไม่ใช่อ้าว อ๋อดินสอหนูอยู่ไหนอ้าวมันอยู่ไหนละอ้าวอย่างเงี้ยนะคะคุณครูก็จะเจอเป็นประจำอันนี้เป็นหน้าที่ของใครเอ่ยหน้าที่ของเด็กๆนะไม่ใช่แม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 ่ดินสอหนูอยู่ไหนอ่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่แม่นะคะ หน้าที่หนูหนูต้องเก็บนะคะลูกหนูต้องจำได้นะว่าของของหนูอยู่ไหน นะคะไม่ไม่ใช่โวยวายให้คุณแม่เนาะอ่าต่อไป หน้าที่ของนักเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือกวาดบ้านล้างจานล้างแก้วน้ำนะคะนักเรียนก็จะต้องล้างจานหุงข้าวล้างแก้วน้ำช่วยงานเล็กๆน้อยๆในครอบครัวคุณครูเคยอยู่ป สองรุ่นเก่าเนี่ยเขาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของได้แล้วนะไอ้คนนั้นนะทันชนกอ่ะ คือแบบขายของช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะเออบางคนนี่แบบหั่นพงหั่นผักเลยนะคะเป็น เป็นคนดีเลยนะคะเนี่ยคุณครูแบบยกย่องสรรเสริญมากเลยการช่วยเหลือพ่อแม่นะคะในการทำงานได้แบบ ใช้คำว่าเกินเด็กเนาะอ่าเก่งมากๆนะคะต่อไปเรามาสรุปเนาะสรุปสาระความรู้ที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือสมาชิกในบ้านแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกันถ้าทุกคนในบ้านทำตามหน้าที่ของตนเองนะคะก็จะทำให้บ้านเป็นยังไง บ้านน่าอยู่และทุกคนก็จะมีความสุขนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งขาดตกบกพร่องไปปุ๊บมันจะทำให้บ้านไม่มีความสุขเลย นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนแบบ เอ่อดูว่าบ้านของเราอ่ะจะมีความสุขไหมก็ต่อเมื่อต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเนาะอ่ะต่อไปขอเสริมสร้างความเป็นอยู่อย่างพอเพียงนะ คือต่อให้พ่อแม่หาเงินเก่งขนาดไหนแต่ถ้านักเรียน สมาชิกในครอบครัวแต่ละคนน่ะ เไม่ยึดหลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตน่ะ มันก็จะทำให้ครอบครัวของเราไม่มีความสุข เราก็จะต้องมีการอยู่อย่างพอเพียงมีอะไรที่พอซ่อมได้เราก็ต้องซ่อมมีอะไรที่เราพอประหยัดได้เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะคะอย่างเช่นไอ้ของอะไรที่ไม่จำเป็น ที่ไม่ควรซื้อเราก็ไม่ต้องซื้ออันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะเรื่องความเป็นอยู่อย่างพอเพียงและควรจะมีอะไรเอ่ยมีบัญชีรายรับรายจ่ายประจำครอบครัวอันนี้คุณครู เอ่อใช้สอนในวิชาคณิตศาสตร์ด้วยเนาะรับมาก็คือบวกเข้าแล้วก็เวลาที่รายจ่ายจ่ายไปก็คือเราเอาไปลบเราก็อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะจะมีคลาสต่อไปเรื่องการเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ จริงๆแล้วทุกคนต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายประจำบ้านคุณครูก็มีเล่มใหญ่มากนะคะต่อไป วันนี้การบ้านของเด็กๆค่ะ คำถามพัฒนากระบวนการคิดให้นักเรียนทำใส่สมุดเนาะใส่สมุดวิชาการงานอาชีพของคุณครูที่คุณครูมอบให้ งานจะอยู่ที่หน้าที่แปดนะคะเด็กๆดูนะ นักเรียนช่วยครอบครัวทำงานอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเนาะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะวันที่สิบแปดสิงหาคมหกสี่อ่าลอกโจทย์หัวข้อลงไป พอลอกหัวข้อเสร็จลอกโจทย์นี้แล้วก็ตอบตอบตอบลงไป เว้นหนึ่งช่องหนึ่งบรรทัดแล้วก็ สมาชิกทุกคนในบ้านไม่ทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเองจะเป็นอย่างไร ข้อที่สอง อ่านักเรียนก็เขียนตอบมาจะเป็นยังไงนะ อ่าต่อไป ถ้าสมาชิกคนใดคนหนึ่งในบ้านของนักเรียน มีบทบาทหน้าที่ อ่ะขอโทษนะคะสมาชิกคนใดในบ้านของนักเรียนมีบทบาทหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน รู้ไหมใครทำความสะอาดเขียนลงมาตอบให้คุณครูด้วยเนาะอ่าลอกโจทย์ลงไปนะคะแล้วก็เขียนลงไปยากไหม วิชาการงาน ไม่ยากเนาะต่อไปก็เขียนลงในสมุดเหมือนกันเขาบอกว่ากิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตให้นักเรียนยกตัวอย่างหน้าที่ตนเองและสมาชิกในครอบครัวแค่สองคน เป็นหนึ่งเป็นนักเรียนเอง นักเรียนมีหน้าที่อะไร นักเรียนก็เขียนตรงช่องตรงนี้สมาชิกในบ้านเป็นตัวเองอ่า ตัวเอง อ่าตัวเองลงไป พอใส่ตัวเองลงไป นักเรียนก็ใส่หน้าที่ของนักเรียนมีหน้าที่อะไรอ่าล้างอะไร ล้างจาน <laughs> ล้างจานใช่ไหม อ่ากวาดบ้านต่อไปหน้าที่ของใครอีกคนนึงก็ได้คุณแม่ก็ได้คุณพ่อก็ได้ แค่นี้ สิบคะแนน ให้ไปเลยยากไหม ไม่ยากเนาะวิชาการงานคุณครูอยากแจกอยากแจกคะแนน <laughs> โอเคนะคะเด็กๆเดี๋ยว วันนี้คุณครูจะสอนสองวิชาเนาะ ก็ให้นักเรียนทำงานมาส่งคุณครูนะคะมี หน้าที่แปดนะคะคำถามพัฒนากระบวนการคิดสามข้อแล้วก็ยกตัวอย่างหน้าที่สมาชิกในครอบครัวจำนวนกี่คน สองคนสองคนสองคนนะคะ เขียนมามีตัวเองกับใครก็ได้คนหนึ่งพี่ก็ได้น้องก็ได้คุณแม่ก็ได้ว่าคุณแม่มีหน้าที่อะไร นะคะแล้วถ่ายรูปชึกเหมือนเดิมส่งที่ไลน์นะคะเพื่อเป็นหลักฐานในการเรียนคุณครูก็เอาไปกรอกคะแนนให้นักเรียนนะคะยังไงก็ขอให้นักเรียนมีความตั้งใจนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจี๊ดคุณครูคณิตสอนคาโตะก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราเจอกันในวิชาต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนหน้าที่ของ สมาชิกในครอบครัวทุกคนแล้ว อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียน มีความสุขกับสมาชิกในครอบครัว และปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองอย่างมีความสุข ถ้านักเรียนไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง หรือสมาชิกในครอบครัวไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองแล้ว จะเกิดผลกระทบกับครอบครัวของเราเอง ก็ขอให้นักเรียนทุกคนทำการบ้านและทำตามหน้าที่ของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ